สวัสดีค่ะพี่น้องพวกคุณช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ โอ้ยเบิ่งหน้าแม่เพิ่นแน่
รักยิ้มอยู่ในใจเราอย่างนี้
อืม
วันนี้
แปลงร่างมาแล้วครับพี่น้องครับ
อืม
เตรียมตัวเดินทางไป
อันนี้เราไม่ได้ลงดูหลายเลยเดี๋ยวนี้ลงเลยเดียว
ศรีสะเก ษ
มันนี่ยังดำๆโอ้เกล็ดเพชร
เดินทางต่อที่ศรีสะเกษ
เกต
อันอิหยังก็เกล็ดเพชรเขียวพญานาค <laughs>
พนน
แต่ละตอนหมู่บ้านหิวเขาวจะว่าหน้าซีดเบิด ทันทีทันใดอันมาฮอดเรือนแล้วเบิ่งอัน อิหยังก็ไลฟ์สดเด้อัน TikTok อันนั้นแหมกังนำแหมเอ้าทันทีทันใดได้มาไลฟ์สดเหรอ โอ้ยแต่ซั่นเด้
เอ้ก็แยกล่างเนาะ
อ้าวอย่าว่า
แยกล่าง
แยกทาง โอ๊ย
เมื่อที่ไหนเด้อไปกลับก่อน
เอ้า
กลับก่อน
สิกลับก่อน สิกลับก่อน <laughs>
กลับก่อนแล้ว ยังจีแล้ว
แม่ไปน้ำบ่
ไปไสนี่ ไปศรีเกษบ่
ห่างหนึ่ง
กระเป๋าไหลกระเป๋าไหล
โอ้ยอย่ามาเตือนต่อคนสวยปาน
กระเป๋าไหลไหล
เจ้าแหน่
เป็นคนมักหอบหอบเอาความฝัน
เป็นโรคหอบ โอ้ คืออยู่เด้เนาะ
บอกไปมึงก็
เอาไหมเอาไหม
เอาก็เป็นคนมักหอบ
เออเออ
หอบเอาความฝัน
เออได้อยู่ได้อยู่
ตามมุกประทันละสิ
คนมักหอบพะนะ
<laughs> ห่วยห่วยห่วย
กินบ่กินบ่
ห่วยกินแล้วเนาะใส่บาตรจะถามพระแม่นละเว้ย
ของพี่หมอนเลย
เล่น่ะกินอยู่
เออ
พี่หมอนพวก
เออบ่เป็นหยังดอกของหมอนนั่นล่ะให้แต่ใจดีบักคักเอามา
เอาเลยเอาไว้ให้น้องเบียร์กับแม่เลย
เออ
ไอ้กินไอ้กินไอ้สีเขียวน่ะ
โอ้ยขอบคุณเด้อ ให้เอาหมอนบอกว่าให้กินแค่น้องเบียร์กับ
ขอบคุณเด้อ 800แม่
หนูไหน
แม่
ฮะ
ขอบคุณเด้อ800
เออขอบคุณเด้อเปลี่ยนฮะ
800
ที่
ก็อยากลงมาฝากมันอาสวอย
เฮ้ยสลายเลย เปลี่ยนห้องสลาย
อันเดียวกัน เอา โอ้ยแมนอยู่ โอ้ยมากินสาลงสาหร่ายไรเถอะ
มันนอนไทยกินด้วยเนี่ย เบิ่งนอนไทยกินโอ้ยสบายโพด
โอ้ยก็บ่ลงทุนโพด
แน่นอนโอ้ย แม่ถามพี่กี้ก่อน แม่มีแมว
ฮะ
แมว
ไหน โอ้ยนั่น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 
แม่ถามพี่กี้ก่อน บอกให้พี่กี้เป็นตาขาไว้นี่เลยไปกับ นะ จะไปส่งหรอก
<laughs>
เอาไว้นี่แหละค่อยกลับมาเอา ลางง
เออ
นี่ได้กินหมกข้อน้ำยิงครับ
อยู่หัวเมื่อหลาไปเศร้าเพลงใหม่หลาก็เป็นที่หลาก็ลืมหลา
อ๋อพี่
มาเทื่อหลาลงมาหลาก็จำได้ไร
ที่ไปครับ พอกันใช่เลย
<laughs> ตื่นเต้นติ
ไม่ละสิเศร้ามาใหม่ละสิมาเอามาเศร้าใหม่
ที่สาม
เออโอ้ย
เก้าอี้นี่มันเป็นยังเหรอ
อารมณ์สุรทีเอออีหลี
แม่หน่อยนั่งกับฟอนเนี่ย
ไปนั่งกับม่วนเด้
อีหลี เอาไปละเด้อพะนะ ไปแล้ว เดี๋ยวเขาเปิดประตูให้บ่ล่ะแม่ เขาให้เมื่อบ่
หาอยู่นี่
ยังครับ
พี่จี้ หาอยู่
ไม่มันข้างไว้ตาน่ะ อยากสวยแต่ก็นั่งรับ
ก็อยากเฮ็ดอยู่เด้ขี้คร้านถอดถุงน่อง โอ้ย
ไป บอก200,000 ไปแล้วบอก200,000
ฮะ
ไปแล้ว อีปอบ200,000
มีปอบสอง
น้อยไปตอนไหน
ได้บ่บอกหมู่บ่
209เอาแล้วคือหยังเลขอิงยูทูบแล้วได้หยัง อิงยูทูบได้หยัง
จัก ก็ได้202บ่แม่น209ได้ล่ะ
ฉันเรียกให้204
เอา มาสร้างว่า
อาจจะมาสองมันดับจากเรื่องจะ0440นั่นแหละอยู่แค่นั้นแหละ
เขาก็ถอนสิต้นสิกะแลมา
202
พอนุ่นไปน้ำหลาบ่
น้องนั่น
ไปไหน
ไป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 
ไป สิไปดีหรือไปด้วยขี้โมก
เอา <laughs> ไปโดย
ไปได้ยังก่อน
ไป
ชิมูก
ไปด้วยขี้โมก
<laughs>
เย้
จะไปดีๆไปด้วยขี้มูกแล้วมันเกี่ยวอย่าง
เย้
ด้วยน้ำตานั่นแหม่
เอากะตีพ่อน้ำตาไหลแล้วก็จะว่าน้ำตาแล้วเพราะว่าน้ำตา
ตัวละร้อย
เออ
จะไปดีๆไปด้วยน้ำตา
คันน้ำตามันสิคือเขาแม่นบ่
อันนี้จะไปดีๆให้ไปด้วยขี้มูกมา
เออ
หนัก
เริ่มเรียนมุกไปเลยได้ดิ
เออ
1331ก็ลงมาหา
เมื่อนี้ก็เดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
หา04
อยากจะไปพักผ่อน
ไปเรียนบ้านน้องยิงกับ
จากไรเขามา
ฝากงาน หนึ่งวัน
4
แยกไปวะ
แก้มก็สิไปอุบลเลยไปพุ่นไปเฮ็ดธุระก่อน
ไปยัง
เพิ่นโอนเงินเข้าธนาคารกรุงเทพแล้วบัดทีนี้ ของอันไอ้จ้างแหม บัดทีนี้บัตร ATM บ่มีสมุดก็อยู่ศรีสะเกษ บัดทีนี้ก็เลยไปแจ้งความหมายสิเฮ็ดใหม่ก็นึกว่าแต่แม่นเฮ็ดอยู่ขอนแก่นได้เขาไล่ขาไปเฮ็ดอยู่สำไอ้
มี1มี0มี 9
อยู่สาขาแหม
เลยได้เงินหลาย
เออ
ดีบ่
ก็คือสาขาเซ็นทรัลอุบล
นอนถ่ายคลิปไหมนั่งถ่ายคลิปไหม
ตอนเย็นกัน
พี่มอนประเทศนาเสียเลยประกาศไม่ได้ไปนะ
ก็เลยจะบ่ได้ใช้เงิน
พี่จี้เอ็นนาเสียเลยอยากเราไปก่อน
บ่ก็บอกม่วนๆในกะไคเด้เว้าก็บ่แซ่บ เว้าบ่ม่วน
หิวเข่าวด้วยเนี่ย
โอ้ย
เข้าไปกทมมื้อใดอ่ะ
20 20เดินทาง
20หอวันที่26
ฮะ
20หอวันที่26บ่
แม่น สุดท้ายพุ่นละประจันตคาม
ตาขอลาได้บ่ ตาขอลาได้บ่
สิลาไปไสเลยอาทิตย์เดียวลูกว่าเรา
บ่ได้บ่ได้
อาทิตย์เดียวลาลาลาก่อนปีฤดูกาลหมู่เดียวลาสิเก็บ
จุ๊ๆ
ห้ามขาดห้ามล่าห้ามป่วย
เสียง
เออ
ให้พ่อนุ่นให้พ่อนุ่นกับแม่บีขึ้นแทน
สิบ่เฮ็ดอุ้มลุ่มออมลำอยู่บ่แม่นบ่
เรียกว่า
สิบ่เฮ็ดอุ้มลุ่มอำลำอยู่บ่
โอ้เสียงดีเด้ลองมึงบ่ล่ะ
ติเอาเบิ่งบ่เอาเบิ่งเร็วๆ
ละเลียวเบิ่งเมียเนาะเขานั้น
ฟ้าผ่า บ่ค่ะพ่อนุ่นหลอกฟ้าผ่าเปียก
คือว่าอันใส่สายเดียวเมียเจ้าของผันเหี่ยวนอนตาเหลี่ยมมองมอง
ได้เพลงเดียวนี่แหละ
บ่แม่
สายติดคอมาอยู่คอ
แล้วมากหลายก่อนนี่
เป็นไม่อย่างนอน
บ่แม่
หลาย
ค่ะพ่อนุ่นหลอกบ่ว่าแต่ฝนตกฟ้าผ่าพร้อม
มึงน่ะ
เอาลองไหมพอนุ่นสั่นลองไหม
คือพอตอนไปนี่เนาะ
พ่อ
ฝนตก
โทรศัพท์
เล่นกับว่าได้น้ำท่วมพร้อม
พอแล้วลูกบอกพอแล้ว
พอนุ่นต้องลองอีก
ลูกบอกให้พอเท่านั้นแหละ
เสาโทรศัพท์อยู่นี่เนี่ยมันมีโอกาสจริงนะ
อิ๊ว
ดีนะไม่ได้เฮ็ดทาง
เอา กิน
ตามเลย
ประมาณ8 โมงฮอดบ้าน
มันบ่มีห้องน้ำ
โดยประมาณ
300 กิโล
ใครเด้บ่กินแล้วอ่ะ
ถ้าค่อยๆค่อยมาได้ห้องก็
เนี่ย
5 ชั่วโมงครึ่งแล้วก็แวะด้วยมันก็จะไปเป็น
จอดมองนานจอดนี่
ประมาณ 3 โมงเช้า
60
เราจะถึงศรีสะเกษ
พ่อไว้พ่อตาพ่อไปนั่นน่ะ
เอาไปแก้มบ่ขึ้นฉาก
เอาบ่ขึ้นฉากสองจ้า
นี่แหละครับอ่ะ แฟนครับ
ขึ้นไปก่อนก็ได้ตัว
บ่ขึ้นไปหยังเอาก็สั่นก็ขึ้นเรียนเรียนเรียนแล้วบัดนี้ก็เมียบ้านซะสั่น
เอาขึ้นไป เออ แมนขึ้นก่อนโลด บ่ต้องล็อกคิวดอก
เห็นบ่ปิด
บอกไปทั่วเทียบทั่วแดน
โฟมโฟม มีแต่โฟม
มีแต่ฟองน้ำสามชั้นเพิ่นอยู่นี่ <laughs> อุ้ยบ่ได้ได เออเอาต้อง
มื้อนี้เขาสิกลับศรีสะเก
เอาบ่ได้หลอกลวงเด้แต่ว่าเฮ็ดให้มันดูดีหั้นนะ
ษ
แต่ว่าฤดูกาลหนาวพอโนสิไล่สดให้หนูอยู่
ติ
อันนี้หลอกลวง
ไล่สด
ข้างเดียวน่ะ
พอการใช้
ทางเดียว
ข้างเดียว
เอาบอก
เออพอการใช้
แม่
เอา
อันนี้หลอกลวง
บ่มีนมแม่
ฮะ
อันนี้หลอก
เอออันนี้หลอกลวงแม่นบ่ <laughs>
เหลือแต่กระดูก
อีหลีเด้คนจ่อยมักจะบ่มีเด้ มันเป็นหยังวะ
เอ้าเอากล้องนี้แหม่
เอา <laughs> ขอจะข้างแน่
มันต้อง
แบ่งที่ไหนเนี่ย
<laughs> ขอจะข้างแน่นี่
แบ่งหันมาใส่เนี่ย
<laughs> เออ
เพราะหล่ะเป็นคนเจ้าเนื้อแม่
แม่นอยู่ดอกพี่
ก็คือโพ
เออเบิ่งแต่ขี้โพโลด
เป็นคนเจ้าเนื้อเฮ็ดจังได
เอาเดี๋ยวให้ท้ายต่อพี่น้องพี่น้องผู้หญิงก็คุยกันอยู่ครับ
ถึงสิจอยบ่จอยมันก็คือคนอ้วนคือเก่าแหม่
แม่นบ่
ก็เอิ้นว่าคนเนี่ยหลาย
แต่ว่ามีแก้มนุ่มๆ
เอาพอนนไปนำบ่นี่
ไป
แก้มนุ่มๆให้ดูอีกนะ
บ่ไปบ่ได้แม่นบ่
เออ
เดี๋ยวไป
แล้วนะคะ
เออ
แต่ถ้าพ่อนู่นนั่นบ่ต้องว่ามีเนื้อมีหนังดอกเว้ยขี้โพนออกว่าซั่น
ขี้โพด
โอ้ยแม่นของโอ้แม่นอีหลี
อีหยังเอิ้นว่ามีหยัง แม่นของเราได้ล่ะ
เขาเอิ้นว่ามีเนื้อมีหนังดอกอันนั้นเขาเอิ้นว่ายัดไส้
ว้าย <laughs> บัดสิว่า
เอาแต่สิว่าไปเนาะ
โอ้ยอีหลีเด้
มีแต่แม่งเมาเนี่ย
บ่มีใครบอก
บ่ เนาะ
แม่
คือจังงั้นเฉียงขากอึ้งอันอิ่มแมงเมาบ่
เอา
อะไรแม่สีเหลือง
ไปยังอ่ะ
เขาเดาโพด
เอา
เอา
ปานมื้อนั้นล่ะ
มาสร้างว่า
ไปใช้หนาห้านเขาเด้าติดเลี้ยง
ติดเดา ได้ของน้องนะคะก็ไปเดี๋ยวสิเป็นคนเป็นไทยหนาเวที
แม่ม ภาพไม่เหมาะสมบ่เบิ่ง
ส่ง
เออ
ปานมื้อนั้นน่ะข่อยงงเลยเอ้ามันคือขึ้นเหลืองวะบ่ได้แค่ไอ้แดนเซอร์แม้ตอนช่วงนี้น่ะ ขึ้นเหลืองคนนี้น่ะเอ้างงเลย
<coughs> ไอ้ก็ ตาย
ตอนเขาเฮ็ดทานเนี่ย
เผินๆได้
แห้งแห้งน่ะ
แค่น้อยเดียวเองนี่
แม่น แม่น
ต้องชำระชุดใหม่ก่อนเพราะว่ามันเปื้อนจะไปซัก เพชรล่ะ แม่เพชรอยู่นั่นบ่นี่
ชุดใด สีอิหยังก่อนลูก
สีพันเบิด
เออ31 มือพักผ่อน
มีตัวนั้นน่ะ
เป็นหยังปัก
สีเขียวน่ะ
วันที่
เป็นหยัง
คือได้น้อยเดียว
9นะครับเข้าไปเจอกันอยู่ที่พนมไพรด้วยเนาะพนมเนาะ
จักเขาจั่งใดบ่ปักให้เบิดซั้นเดะ
พนมไพรมันบอกวันที่ 9
แม่ก็บ่เข้าใจตั้งว่าบักอย่างแพงหนึ่ง ไปสั่งเพชรคือว่ามาแล้วเดี๋ยวแม่หยิบให้
เราสิไปกทมอีกแล้ว
เออกทมได้ใส่หยิบข้าวเดียวสาดเพชร30เม็ด
อุ้ย ดาบเพชร
เออ
30 เมตร
30เม็ด
เราจะไปกทมอีกแล้ว
ภาษา หยิบข้าวเดียวจนตัว
โทรศัพท์มาให้เซ็น
แม่ยังก็จับดูแม่ยังมันเสีย
<laughs>
ขอบคุณค่ะแม่
เอา เรากินบ่ได้
ก็แล้วขึ้นฉาก
บ่ เขาบ่ทันได้ฮอดเว้าอยู่
นี่ได้นี่
ฮอดก็บ่ทันได้ลำอยู่
ไปกทมแม่
เท่าแน่
คนหลาย
โอ้ๆๆ
มันหลายมวนบ่
เวลาไปที่เกียรติว่าไปน้ำแดง
ที่หลาย
ครับขอบคุณอะไรครับ
นะ
จ้า
ไปโลดย้านแต่บ่ไปนั่นล่ะ
ไม่ได้ไปหรอก
นั่นล่ะเบิ่งเว้าเฮ็ดหยัง
แม่สิไปนอนอยู่คอนโดแม่บอก
<laughs>
ชลบุรีก็ไปนอนคือเก่า
เรื่องการ
ชลบุรีตั้งหลายมื้อ
ก็แล้วนะครับ
เออ
ลงมากครับ กำลัง
วันที่20 23คือว่าเปลี่ยนมื้อ
งานนี้
20มาเล่นอยู่ไหน
อยุธยา23อยุธยา
เอออยุธยาโรจนะคือเปลี่ยน
20เล่นอยู่ไหน20มาเดินทาง
เอออีสิมาเดินทาง
อยู่ไหนแน่เนี่ย
20เดินทาง21เรียบด่วน22
เรียบด่วน
22อ่ะ
ต่อ
22อยู่ไหนก่อน
ตลาดเลียบด่วน22อยู่ไสก่อหืออยู่พัทยา
ชลบุรีว่าจำบ่ได้
ชลบุรี24
บ่เคยจำได้แค่เบิ่งกูมือ
มาแล้วล่ะได้หรอ
อุ๊ยแล้วๆเออ
เก็บได้ตาขาไว้นี่เนาะ
ศรีสะเกษ
อย่าแม่นเขาบ่ท่า
พี่แก้มมาไปวะเนี่ย
ฮะ
ไปบ่
เออไว้นี่ล่ะ
22 ระยอง
แต่ว่าห้องน้ำอยู่ไสวะ
22ระยอง23อยุธยา
โอระยอง
24พัทยา
ลานปลาเกลือใช่ไหม
25ปทุม26ปราจีน กลับมาอยู่สองหมื่นบ่
เตรียมตัวปิดวง
แม่นกลับมาสอบ ก็ต้องโซ่ซ้อมโซ่แบบ
ซ้อมปิดวง
ได้สอบบ่
ซ้อมตัว
เออเจ้าของล่ะตัวดีได้ซ้อมก่อนหมู่
โซ่หยังล่ะบ่เห็นพูดแจกว่ามีโซ่หยังที่หลาเลย
ปาดมาไล่ปีกวงหลาย
ว่าแจกเปล่า
ปาดถ้าเบิ่งลูกแกมาไล่สิออกมาเป็นจังได
เฮ้ยหลาแกเพียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบ่ทันเด้อต้องแจ้งก่อน
แม่หน่อยบอกว่านี่คือ
ไปลองเพลงไหน
แบบไทยๆ
ให้หลาแกะเพลงปุ๊บปั๊บบ่ได้เด้อ เอาก็อย่าว่า
ว่าไปดิ
หมู่แม่ก็แกะบ่ได้เด้เพลงมื้อเดียวอะ
เออสองมือมันจำได้
ไม่หน่อยไม่จักไง
ใกล้มือแล้วครับ
จำบ่ได้แล้ว
เขียนใส่อันอิหยังเกาะ
เดี๋ยว
มอนิเตอร์
เขียนได้สิไปที่ให้
คือจังตอนไรไปจ้ะเดินทางปลอดภัยลูก
เดินทางปลอดภัย
โอ้ยเออเอาหมานหมานหมานแล้วกลับมื้อนี้หมานแล้วล่ะ
จุบแล้วเด็ก
เออ เอาละค่ะพี่น้อง
เออ
กลับศรีสะเกษนะคะพรุ่งนี้เดินทางนะพี่น้อง ไปพนมไพรเอา ลุงลง
กลับมาแก่
<laughs> เออว่าแล้ว
ว่ามันยังไปไกลแล้ว
<laughs> ย่านมาไปน้ำไปลวก
เอาดีเนี่ย ไป
โอ้ยได้บ่ได้พ่อ
โอ้ย
โอ้ยไปไป จับดึงเนี่ยจังหวัดเนี่ย
มีแต่จิ
โอ้ย
สิหงายหลังก็สิหงายหลัง
โอ้ยเนาะ ให้ผู้จอยอันดึงผู้อัน ดึงผู้ใหญ่ๆเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะโอ้ย ตดใส่ซะ
ยัง